ก็ มาพบกันอีกนะคะ ก็ขอสวัสดี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ จะ รับชมช่วงเวลาไหนก็ขอสวัสดีไว้ณโอกาสนี้ก่อน ก็ได้เวลา ที่จะมาเล่า จากสมุดบันทึก เนาะ เมื่อ ปีพ.ศ. 2557 นะคะ ตอนวันนี้ก็จะเป็น ปี วันที่ เราบันทึกนี้เป็นวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2568 นะคะ ก็ บันทึกนี้จะเป็นเล่าบันทึกเมื่อวันที่ 19 เมษายน ปี 2557 ก็ในบันทึกว่ามีความคิดที่อยากไป กราบองค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่วัดท่าซุงนะคะ วันนี้ตื่นตีสี่ ลุกขึ้นมาสวดมนต์ก็ส่งอารมณ์ให้อยู่ในสมาธิแต่ว่า วันนี้สมาธิไม่ค่อยดี ก็น้อมจิตไปที่พระจุฬามณีเจดีย์สถาน พระจุฬามณีเจดีย์สถานนี้อยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ ด้วยจิตที่ไม่ค่อยจะ นิ่งเท่าไหร่ก็จะ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะ ก็คือจิตขึ้นแล้วก็หลุดลงมา ขึ้นไปแล้วก็หลุดลงมานะคะ ก็เลย มานั่งจับ ภาพของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อย่างเดียว เพราะว่าจิตขึ้นได้ไม่ดี ก็เลยมานั่งจับภาพพระพุทธเจ้า เวลานี้ก็ใช้เวลาไปเรื่อยเปื่อยจนไม่ได้กินข้าวเช้า ก็เลยมานอนเอนกายกะว่าจะนอนเอาแรงก่อนเข้าไปทำงานนะคะ เวลางานก็จะได้เข้ากะบ่าย ก็เลยนอนเล่นๆไปแต่ว่า วันนี้กลับไม่มีอาการ เหมือนเช่นเคยคือวันนี้หลับตาลงก็จะเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นมีหลายพระองค์มาก มีรัศมีกายเปล่งประกาย มีสีคล้ายรุ้ง แต่เด่นทางสีเขียว จะมากแล้วก็สีทองนะ เห็นสีทองเป็นประกายมากก็ลืมตา พอเห็นชัดก็เลยลืมตา แล้วก็ขอหลับ เพราะอยากนอนนะคะพอจะได้ไปทำงานก็อยากจะนอนก็หลับต่อ แต่พอหลับก็เป็นเช่นเดิม พอหลับตาทีไรก็จะ เห็น พระพุทธองค์มาปรากฏอยู่ณเบื้องหน้านะก็เอ๊ะ ทำไมวันนี้เห็นเยอะนะคะในตอนนั้นคิดว่าก็งงว่าทำไมวันนี้เห็น เยอะจังจิตจึงถาม พระองค์ที่ประทับ ว่าถามไปว่าพระองค์ประทับอยู่ที่ไหน ขณะนี้ทำไมถึงเห็น ก็ มีคำตอบขึ้นมาในจิตว่า พระองค์อยู่ที่วัดท่าซุง ภาพที่เห็นปรากฏในจิตนะคะเป็นภาพที่วัดท่าซุงก็ ตอนนั้น ยังไม่ค่อยรู้จักวัดท่าซุงเท่าไหร่เนาะ ก็เลยนึกแปลกใจว่าที่วัดท่าซุงนี้เขามีพระพุทธรูปมากมายหรือยังไงนะ เพราะก็เห็นภาพนี้ตลอดเลยนอนไม่ได้ ดูเวลาก็จะ5 โมงเช้าแล้วก็เลยลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็เอารถไปล้างทานอาหารก่อนไปทำงาน ก็ ไปทำงานก็ได้ไปเจอท่านอาจารย์เนาะก็เลยเล่าเรื่องเนี้ย เล่าเรื่องตั้งแต่ ที่ ไปกราบองค์หลวงพ่อที่ไปขอให้หลวงพ่อพาไปที่นอกโลกนะคะก็ไปเล่าเรื่องให้ท่านฟัง ท่านก็ถามเนาะว่า เรียนท่านอาจารย์ไปว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เนี้ยจะไปที่วัดท่าซุงท่านก็สาธุ อาจารย์นี่ท่านนี้ก็เลยถามว่านึกอย่างไรจะไป ก็ตอบท่านว่าจิตอยากจะไป แล้วก็มีความรู้สึกว่าจะต้องไปให้ได้ ก็นั่งคุยเรื่องราวต่างๆรวมทั้งที่ตัวเอง ได้ไปเห็นนอกโลก สวยอย่างมหัศจรรย์นะคะ อาจารย์ท่านนี้ก็เลยแนะนำว่าไปที่วัดแล้วให้ไปหาซื้อหนังสือ เรื่องอุไลท่องนอกโลก มาอ่านดูนะท่านบอกว่ามาอ่านดูนะก็รับปากว่าจะซื้อมาอ่านนะคะ แล้วก็หมดเวลาก็ได้แยกย้ายกันไปนะคะ ก็หมดจบ เรื่องของวันที่ 19 เมษายนนี้จบไป1วันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเล่าของวันที่ 20 เมษายน ปี 2557 บันทึกไว้ว่าเช้า ตื่นขึ้นมาก็จะจิบกาแฟแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์นะคะ สวดมนต์เรียบร้อยแล้วก็ กล่าว กล่าวบอกเทพเทวาว่าวันนี้จะไปวัดท่าสุงที่จังหวัดอุทัยธานี จะไป กราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ พระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อแล้วก็เทพเทวาที่วัดท่าสุงก็ตั้งจิตอธิษฐานไปเนาะ ก็ออกเดินทางประมาณ 7:35 น.ก็ขึ้นทางด่วนไป ก็ไปถึง วัดท่าสุงนี้ก็เกือบ 5 โมงเช้า นะคะ เขาปิดประตูตามสถานที่ต่างๆจนหมดเพราะว่าใกล้จะฉันน่าจะเป็นเวลาฉันเพลนะคะ ก็เลยได้ไปตรงที่ท่าน้ำไปดูปลาแล้วก็ไปให้อาหารปลา แล้วก็ ไปหาอาหารทานเรียบร้อยแล้วก็เริ่มไปที่ ปราสาททองคำนะคะ ไปเห็นสวยจับจิตจับใจ ถามในจิตว่าเหมือนวิมานตัวเองไหมก็ตอบว่าไม่เหมือน รอบๆปราสาททองคำนะคะมีพระพุทธรูปจำนวนมาก มองแล้วก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเมื่อวานนี้ทำไมเราถึงเห็นพระพุทธเจ้ามากมาย วันนี้ก็เห็นมีมากมายเช่นเดียวกันแต่ต่างกันตรงที่วันนี้ เห็นด้วยตาเนื้อนั่นเอง เมื่อวานนี้เห็นด้วยตาใน เห็นองค์พระรูปพระโฉมของพระองค์งดงามเปล่งประกายสว่างมาก กราบทุกๆพระองค์ แล้วก็มากราบสมเด็จองค์ปฐมนะคะตรงที่พุทธปฐม ก็ไปถวายผ้าห่ม สีทอง ถวายมาลัยแก้วแล้วก็เหรียญทองนะคะถวายท่าน กราบลงก็หลับตาน้อมจิตกราบท่าน ภาพท่านก็ปรากฏ ให้เห็นขณะที่หลับตานะคะท่านทรงเครื่องพระนิพพาน งดงามมากกราบขอบพระคุณที่ พระองค์ทรงเมตตาสงเคราะห์ข้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ น้อมกราบพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อที่อยู่ณเบื้องหน้าสมเด็จองค์ปฐม ก็ได้น้อมถวายเครื่องสักการะบูชานะคะแล้วก็ ผ่านธูปเทียนขอบูชาก็รู้สึกปลื้มใจนะคะ ในการที่ได้ว่าเรามากล่าวคำขอขมาโทษต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์นะคะ กราบท่านองค์หลวงพ่อแล้วก็เห็น องค์หลวงพ่อทรงเครื่องพระนิพพาน เด่นชัดขึ้นมา ก็กราบท่านด้วยความเคารพยิ่งนะคะนั่งสักพักแล้วก็เดินไปรอบๆแล้วก็ไปที่วิหารแก้ว100 เมตร ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ก็มีบันทึกนิดว่าก่อนที่จะมา วิหารแก้ว100 เมตรนี้ลืมไปว่าได้ไปถวาย กราบสักการะพระพุทธ ศรีอริยเมตไตรก่อนที่จะมา ที่วิหารแก้ว100 เมตรนี้ เข้ามาถึงวิหารแก้วก็ปลื้มจนบอกไม่ถูก มาครั้งแรกนะคะ สายตาก็มองไปที่ผู้คนมากมายที่มาแล้วก็เลยเข้าไป เช่าบูชา เช่าพาน ธูปเทียนนะคะ แล้วก็เพื่อไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อก็เดินไป ขณะที่ถือพานไปก็ น้ำตาไหล ก็พยายามกั้นน้ำตาอย่างที่สุดเลยนะคะมีความรู้สึกว่าในใจเนี่ยมันเสียใจ ในความรู้สึกบอกว่า ข้าพเจ้าเนี่ยเคยเป็นลูกของท่าน ความรู้สึก นะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ก็ ไปกลับ แล้วก็ บัดนี้ก็ตั้งใจว่าบัดนี้จะกี่ภพกี่ชาติเนาะ ผ่านมาแล้วกี่ภพกี่ชาติก็ตาม องค์หลวงพ่อท่านก็ยังเมตตาเสมอ เข้าไปกราบขอขมาองค์หลวงพ่อแล้วก็กราบขอพรหลวงพ่อว่า ตั้งแต่นี้ไปลูกจะขอเป็นคนดีมีศีลธรรม จะเดินตามท่านพ่อไปณยังที่พระนิพพาน กราบขอพรองค์หลวงพ่อขอบารมีขอหลวงพ่อช่วยปกปักรักษาดวงจิตของลูก อย่าให้ลูกคนนี้ได้มีกิเลส แล้วก็ ที่สุดก็คือ ตัวข้าพเจ้านี้มีโทสะแรง ก็ขอเมตตาท่านว่าขอให้ข้าพเจ้าเนี้ย ได้ละตัวโทสะได้ละความเกลียดชังอาฆาตแค้นลง คือไปเรื่อยๆนะคะก็ขอบารมีท่าน ก็อย่าได้มีความคิดเห็นถูกไปในทางอบายภูมิ ขอให้จิตของ ข้าพเจ้านี้ตั้งมั่นตรงต่อพระนิพพาน ขอพระเมตตาขจัดมารและกิเลสในใจให้หมดสิ้นไปในที่สุด ก็ขอบารมีขององค์หลวงพ่อได้ช่วยอบรมสั่งสอนลูกด้วยเถิด นับจากนี้ไป ลูกจะ ตั้งใจดีแล้วก็จะไม่ดื้อจะพยายาม ก็ต้องใช้ความพยายามก่อนเนาะเพราะว่าจิตเราก็ยังต้องฝึกต้องฝน ก็พยายามจะเชื่อฟังคำสอน ของพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อ นะคะ ตอนนั้นก็พยายามไม่ให้ตัวเองมีน้ำตานะคะเพราะว่ามีผู้คนมากมายกั้นสุดจิตสุดใจเลย เพราะว่านอกจากน้ำตาที่มันไหลมาแล้วมันเกิดอาการสะอื้นในอก ก็ไม่อยากให้เป็นที่สายตาคนมามองว่าไอ้นี่มันเป็นอะไรเพราะว่า อยู่ดีๆก็มาร้องไห้วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เข้ามากราบ สรีระของพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่ออยู่ภายใน วิหาร100 เมตรนี้นะคะ ก็กราบหลวงพ่อแล้วก็ขณะที่หลับตานะคะกราบลงไปแล้วก็หลับตาน้อมจิต ก็เห็นภาพองค์หลวงพ่อจะเป็นภาพพระ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นภาพทรงเครื่องพระนิพพาน ท่านเมตตา พยายามจำลอง มาจากพระจุฬามณีเพื่อให้มนุษย์ได้ชื่นชม นะคะ เย็นแล้วก็ อยู่ได้ไม่นานต้องรีบกลับเพราะว่า จากนี้ไปกว่าจะถึงบ้านก็ต้องใช้ระยะเวลา200กว่า กิโลเมตรนะ แต่ก็ก่อนกลับได้ไปแวะเช่าวัตถุมงคลก็ไปเช่าผ้ายัน เกาะเพชร ที่มีรูปหลวงปู่ปานนะคะ ตอนนั้นก็ผืนก็320แล้วก็มาเช่าพระพุทธรูปใส แล้วก็มากราบ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะตรงโบสถ์ก็ได้น้อมถวายผ้าห่มสบาย เสร็จแล้วก็ลากลับเดินทางออกจากวัดก็ประมาณ4 โมงเย็นกว่านิดๆก็มาหลงทางอีกนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าใหม่สำหรับเราเลยก็ หลงทางนี้ก็ผ่านไปทางวัด มะขามเฒ่า ก็นึกถึงหลวงปู่สุขอยากจะเข้าไปกราบสักการะท่านแต่ว่า มันเย็นแล้วนะคะก็ตั้งจิตว่าไว้โอกาสหน้า จะหาโอกาสได้มากราบท่านให้จงได้ ก็วิ่งไปจนถึง จังหวัดที่ข้าพเจ้าได้อยู่ช่วงนั้นก็เป็นเวลาที่เขาเล่นสงกรานต์ตอนเย็นกัน สงกรานต์ตอนเย็นก็คือมันเป็นสงกรานต์ที่ เขาเรียกอะไรสงกรานต์วัด สงกรานต์พระประแดง ก็ติดอยู่บนเส้นทางที่เล่นสงกรานต์นี่อยู่ประมาณอีก2 ชั่วโมงนะคะ ก็กว่าจะถึงบ้านนะคะกลับมาถึงบ้านก็ มา มา บอกบุญ กับ เทวดาที่บ้านนะคะตั้งจิตตั้งใจแผ่บุญแผ่ กุศลนะคะแล้วก็ให้ทุกท่านได้ร่วมโมทนาก็เล่า เป็นธรรมทานวันนี้นะคะในที่ใช้ชีวิต ไปเจออะไรบ้าง นะคะ ก็ของครั้งแรกประสบการณ์แต่ว่า ได้ไปกราบองค์หลวงพ่อเนี่ย ในวันที่ 20 เมษายน 2557 เนี่ยแต่ว่า ส่วนหนึ่งก็ได้รู้จักกับพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อจากการที่ หลับตาลืมตา ก็เห็นท่าน นะคะ ก่อนที่จะมาปฏิบัติสายเช่นนี้ก็ ข้าพเจ้านี่ก็จะ ปฏิบัติธรรมอยู่ในสายของหลวงพ่อสนอง นะคะ วัดสังฆทานข้าพเจ้าก็จะ ปฏิบัติตามแล้วก็ ทำสวดมนต์ทำสมาธิเดินจงกรมเป็นประจำ แล้วก็ วันสำคัญในวันเกิดของตนเองข้าพเจ้าก็จะไปปฏิบัติธรรมที่ วัด มงคลนะคะกับหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคล สายหลวงปู่มั่นซึ่ง ในการที่เราปฏิบัตินี่คือการ รู้สติทำสมาธิ เดินจงกรมนั่งสมาธิ จิตมันก็จะคล่องอยู่กับสมาธิ แล้ววันหนึ่งก็เห็นภาพพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อขึ้นมาเนี่ย ตอนแรกๆก็งง แล้วก็ จำท่านได้ก็ไปดูอ๋อหลวงพ่อคือหลวงพ่อ ฤาษีลิงดำหลวงปู่นี่คือหลวงปู่ปาน ก็จะเห็นทั้งหลับตาและลืมตา มองไปที่ตรงไหนก็จะมักเห็นเวลาใจสบายสบายจะทำใจเหมือนใจลอยก็ไม่ลอยนะคะ จะคิดก็ไม่คิดจะเหม่อก็ไม่เหม่อช่วงนั้นแหละค่ะจะเห็นหลวงพ่อได้ชัดมาก ก็ไปสอบถาม นะคะว่า หลวงพ่อองค์นี้อยู่ที่ไหนท่านเป็นใคร ก็ได้คำตอบมาจากท่านอาจารย์นะคะว่านี่คือ หลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วย ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยรู้จักท่านเท่าไหร่ หลวงพ่อเข้าพระนิพพานเราก็งงอีก หลวงพ่อนี่เข้าพระนิพพานแล้วทำไมหลวงพ่อถือไม้เท้าอยู่คะ เพราะส่วนที่เห็นเนี่ยจะเห็นหลวงพ่อยืนแล้วก็ถือไม้เท้าแล้วก็ยิ้มให้ตลอดด้วยเมตตา ก็ ได้คำตอบว่า ท่านมาตามลูกของท่าน บางสิ่งบางอย่างก็จะได้รู้โดยอัตโนมัติแล้วก็เริ่มมา อ่านหนังสือหลวงพ่อแล้วก็เริ่ม หัดจับภาพพระ ตอนนั้นยังไม่ได้ไปวัดเนาะได้หนังสือมาฟรีนะคะท่านก็จะมีคนให้หนังสือองค์ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยมาให้แล้วก็มาอ่านสนุกทุกเรื่อง นะคะ แล้วก็บางทีก็ได้ซีดีมาฟังก็เป็นการฟังไปแบบ มันก็มีภาพปรากฏให้เราเห็น ในขณะฟังนะคะ แล้วก็ เริ่มมีแล้วเริ่มมีภาพมองไปตรงไหนเริ่มเห็นพระพุทธเจ้า หันไปตามกำแพงไปที่ ท้องฟ้า ก็จะเห็นพระองค์ท่าน ไปทำงานเนี่ยก็จะมองไป ที่บริษัทเนาะบนท้องฟ้าก็ จะเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระวรกายท่านนี้ใหญ่กว่าโรงงานที่ข้าพเจ้าไปทำอีกนะคะ แล้วก็พระองค์ก็จะมอง อยู่นะคะมองข้าพเจ้าอยู่ข้าพเจ้าก็ ตอนนั้นก็ยังใหม่ๆเนาะก็ยังงงๆอยู่ เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้พอเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมีโอกาส ก็จะมาเล่าให้ฟังอีก นะคะ สำหรับท่านที่ เห็นความเกิด ความเจ็บความแก่ความตายเนี้ย มันเป็นทุกข์ ก็อยากให้ท่านได้เข้ามาฟัง นะคะ จะได้รู้ว่าทำไมองค์หลวงพ่อ ถึงได้มาตามลูกหลานของท่าน นะคะ ก็วันนี้ก็ ขอจบ การเล่า บท ในบันทึกคิดซะว่าเล่านิทานก็ได้เนาะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ ขอสวัสดี และน้อมจิตขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามาฟังนะคะ สวัสดีค่ะ